สวัสดีค่ะวันนี้แม่เพียวจะมาบอกสูตร หุงข้าวเจ้าแบบใช้หวดนะคะ แบบนี้จะหอมอร่อยค่ะ เราหุงด้วยฟืนนะคะใส่ฟืน นี่แม่เพียวจะต้มค่ะจะต้ม จะต้มเพิ่นให้เม็ดข้าวสารเดือดเดือดนิดนึงค่ะ พอเดือดแล้วทีนี้แม่เพียวก็จะเทใส่หวดนะคะ นึ่งแบบข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ เม็ดจะสวยงามและหอม ใช้เตาฟืนเตาไฟเรานี่นะคะธรรมดานี่นะคะ สามารถดัดแปลงใส่กับเตาแก๊สก็ได้นะคะ เราต้องคนค่ะ แม่เพียวล้างข้าวสารแล้วนะคะล้างน้ำสามรอบค่ะ คนก้นค่ะกลัวกลัวเม็ดข้าวสารเพิ่นจะติด ก้นหม้อนะคะประมาณนี้เด้อ นี่ก็เริ่มติดเพราะไฟแรงค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพียวจะ บอกสูตรและวิธีเคล็ดลับนะคะทำยังไงให้ข้าวเม็ดสวย ต้มกี่นาที เราต้มประมาณสิบห้านาทีนะคะสิบห้าหรือยี่สิบนาทีค่ะ น้ำเดือดๆนะคะเดี๋ยวแม่เพียวจะให้ดูว่า ขนาดไหนถึงจะใช้ได้นะคะ อันนี้ยังค่ะอันนี้ยัง ยังค่ะตัวนี้ยังค่ะ บางคน กลัวเพิ่นติดก้นหม้อนะคะ ของข้าวเจ้าค่ะ แบบใช้ ใช้หวด กับเตาฟืนเหมือนนึ่งข้าวเหนียวเลยล่ะค่ะ คอยคนไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว เขาจะติดหม้อค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันเดือดแรงค่ะ ต้มประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที ประมาณนี้แหละค่ะ ต้องเร่งไฟนะคะเร่งไฟ เร่งไฟแบบหนักๆค่ะใส่ทั้งถ่านและฟืนนะคะ อย่าปล่อยให้เละเกินนะคะ ต้องเอาแบบพอดีเดือดเป็นแบบเราต้อง จับมา กินดูค่ะว่ามันจะเป็นเม็ดแบบกึบกึบกึบแบบนั้นนะคะ เราก็สามารถเอาไปล้างแล้วก็ใส่หวดได้เลยนะคะถ้าปล่อยให้เละนี่ คือจะจะจะเปื่อยเลยนะคะเวลาเรานึ่งนะ มันต้องมีสูตรมีเคล็ดลับของมันนะคะแต่ก่อนแม่เพียวก็ทำไม่เป็นค่ะ ลองผิดลองถูก ทีนี้เราทำเป็นละเม็ดในอย่างสวยแล้วค่ะนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ ต้องคนก้นหม้อตลอดค่ะเริ่มใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพียวจะไป ล้างน้ำประมาณสักสามน้ำนะคะ ล้างอีกน้ำเมือกน้ำเมือกที่เราต้มนะคะ ให้มันออกแล้วทีนี้ก็เม็ดจะงามมากแล้วก็ใส่หวดแล้วก็นึ่งเหมือนข้าวเหนียวนี่ค่ะ นึ่งต่ออีกแล้วเม็ดข้าวเพื่อนก็จะฟูสวยค่ะแล้วก็เรามาเท อบใส่หม้อหุงข้าวนะคะ นี่ค่ะนี่ก็เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มจะได้แล้วนะ เริ่มได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพียวก็จะยกไปล้างน้ำนะคะท่านผู้ชม เรา ตั้งหม้อนึ่งเหมือนนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละค่ะเดี๋ยวเตรียมมา ล้างข้าวเจ้ากับแม่เพียวนะคะ นะคะ แม่เพียวก็มาใส่หวดเลยนะคะ มาใส่หวดทีนี้เราก็มาเทน้ำเมือกน้ำเมือกของไอ้ที่เราต้มข้าวเจ้านี่ออกค่ะ นะคะ ต้มขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะล้างน้ำเมือกออกให้หมดนะคะขนาดนี้ค่ะ พอเดือดค่ะต้มพอเดือดอย่าต้มนานต้มนานแล้วมันจะเปื่อยนะคะ สิบยี่สิบนาทีเนี่ยแหละค่ะ แม่เพียวก็จะล้างด้วย สายยางเลยค่ะ นี่ก็ใช้หวดอีกนึ่งข้าวเหนียวแล้วนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เราต้องล้างไอ้น้ำเมือกออกให้หมดนะคะ ประมาณนี้นะคะจะข้าวจะสะอาดมากเลยค่ะท่านผู้ชม ยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่นะคะ เป็นเม็ดข้าวสารนะคะ เดี๋ยวแม่เพียวจะเอามืออีกช้อนให้ดูนะคะแม่เพียวล้างมือเลยเด้อ นะคะ เป็นเม็ดข้าวสารอยู่นะคะ นี่ค่ะยังเป็นเม็ดข้าวสาร ต้มพอดีเดือดค่ะพอดีเดือด มันก็เวลาเรานึ่งมันก็จะไอเวลาเรานึ่งมันก็จะ อ่อนนุ่มค่ะหอมนะคะ มันข้าวเหนียวนี่ค่ะ ต้มพอดีกรึบๆนะคะ เราเคี้ยวแล้วมันกรึบๆนะคือได้ค่ะโอเคเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่เพียวจะให้ดูตอนที่ หุงเสร็จนะคะ นึ่งเสร็จค่ะนึ่งนึ่งสุกมันจะเป็นไง นะคะตั้งใส่ เตาใส่ไฟเรียบร้อยนะคะใส่หม้อเรียบร้อยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะจะประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้ค่ะ ดำๆนี่คืออีกควันฟืนนะคะข้างนอกนะคะ มันไม่ติดข้าวนะคะคือควันฟืน เม็ดสวยมากค่ะ ยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่เลยเดี๋ยวรอสักพักค่ะนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ ยี่สิบสามสิบแล้วแต่ไฟเรานะคะ ปิดฝาหม้อ ให้ความมีละอุของอีความร้อน โดนเม็ดข้าวค่ะมันก็จะนุ่มสวย สามารถดัดแปลงแบบ ถ้าเราไม่มีหม้อหุงข้าวเราก็สามารถ หุงใส่หวดได้ค่ะใส่หวดหวดนึ่งข้าวนี่ค่ะมันก็สามารถ เป็นข้าวเจ้าเม็ดสวยๆได้เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมดัดแปลงเอาวิธีง่ายๆค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมสุกแล้วค่ะเม็ดข้าวเพิ่นก็จะผุผุเลยนะคะรู้เลยค่ะรู้เลยเดี๋ยวแม่เพียวก็ จะพลิกค่ะจะพลิกภาษาลาวค่ะกับซิดเข้ากับเข้าค่ะ นี่นะคะเม็ดสวยมาก หุงข้าวจ้าวด้วยหวด นึ่งเอ หุงแบบโบราณค่ะ นึ่งใส่หวด แบบโบราณเรา นี่นะคะเม็ดข้าวจะงามแล้วก็หอม ถ้าใคร ถ้าใครอยากลองทำดูก็ทำได้นะคะแบบแม่เพียวเนี่ยค่ะแม่เพียวก็ลองผิดลองถูก ทำ ลองผิดลองถูกจนจนทำได้ค่ะจนรู้จังหวะว่า ข้าวนะแบบไหนต้มแบบไหน นี่นะคะดูเม็ดข้าวค่ะ ดูเม็ดข้าวค่ะข้าวเจ้านะคะนี่ เม็ดจะงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ข้าวเจ้านี่เป็นข้าวเจ้าใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าอี ข้าวเจ้าใหม่นี่เราจะหุงใส่หม้อหุงข้าวนี่มันจะแฉะนะคะมันจะแฉะแฉะแฉะจริงๆค่ะถ้าไม่รู้ ไม่รู้ว่าใส่น้ำระดับไหนแต่แม่เพียวดิ ใส่หม้อหุงข้าวแม่เพียวก็หุงได้ค่ะ แล้วก็ใส่หวดแม่เพียวก็ นึ่งได้เหมือนกันข้าวเจ้าค่ะได้ได้สองระบบ เม็ดจะงามค่ะ นะคะ เดี๋ยวสักพักแม่เพียวก็จะใส่หม้อหุงข้าว อบไว้นะคะ นี่ค่ะ เรานึ่งประมาณสามสิบนาที งาม งามงามงามมากเลยค่ะเม็ดข้าวงามมาก พอดีเป๊ะ อร่อย แม่เพียวพลิกกลับด้านแล้วนะคะ เอาสักยี่สิบนาทีก็สามารถใส่ในหม้อหุงข้าวอบไว้ในหม้อได้ค่ะ เดี๋ยวรอชมว่า เม็ดสีงามปานใดค่ะเวลาแม่เพียวจะเทใส่หม้อหุงข้าวนะคะ หอมแล้วค่ะหอมหอม นี่นะคะแม่เพียวเทใส่หม้อหุงข้าวแล้วค่ะ ข้าวเจ้านะคะหุงด้วยหวด ก็จะแบบประมาณนี้นะคะเนี่ย เราก็มาใส่หม้อหุงข้าว แล้วก็อบใส่หม้อหุงข้าวค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่นาปีของปีนี้ค่ะ เม็ดสวยนะคะเม็ดสวย เม็ด เม็ดเพิ่มก็จะขนาดนี้ นี่ หอมค่ะ วิธีหุงแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชม หุงข้าวจ้าวด้วย ด้วยฟืนใช้หวดค่ะ ใช้หวดนึ่งเอาค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ